ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่องอ่าอ้ายวิทย์ YouTube นะครับ อ่าสิพามาเบิ่ง การหล่อ ครับผมบ่แม่นว่าผมหล่อนะครับ การหล่อไข่นกกระทานะครับหล่อนกกระทานะครับว่า <laughs> ว่าเฮ็ดกันจั่งใดนะครับ ว่าผมหล่อออกตลาดจั่งใดมื้อนี้ก็ อยู่ตลาดสิไปถ่ายการทอด การขายเบิ่งนิดนึงนะครับมื้อนี้มาเบิ่งวิธีการผมหล่อนะครับหล่อเองขายเองทอดเอง นะครับ แต่ผมอ้ายวิทย์เฮ็ดเองครับ มาเบิ่งนะที่การหล่อ อาจสิรอไปนำคุยกันไปนำนะครับ อ่ามื้อนี้จะไปตลาดอ่า ตลาดอ่าอิหยังนะมื้อนี้
หน้าวัด
ตลาดตลาดหน้าวัดบักดองนะครับมื้อนี้หน้าวัดเดี๋ยวจะไปถ่ายแถวหน้าวัดให้เบิ่ง นี่เอามาคุยกันก่อน มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มันม่วงบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดไว้แล้วแต่เช้านะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ผมขอโทษหลายๆไอ้ก่อนเฮาสิรอนี่ก็ขอให้ล้างมือนะครับล้างด้วยแอลกอฮอล์ดีๆก่อนนะครับพี่น้องอาจสิว่าเฮาเห็นใส่มือนะครับ เห็นไอ้มิไอ้วิทย์ใส่มือแล้วก็ เห็นไอ้แม่บ้านเพิ่นใส่มือนี่ก็พวกผมก็ใส่ถุงมือมันบ่ถนัดนะครับ
มือบ่ถนัด
พวกผมก็ต้องการความรวดเร็วเพื่อจะไปตลาดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือล้างมือเลยล่ะครับ
ล้างแล้ว
ครับผมให้เข้าใจนะครับให้ เอฟ ซี เข้าใจนำว่าให้ล้างล้างมืออยู่ครับบ่แม่นว่าเฮ็ดมั่วซั่วนะครับก็เฮ็ดสะอาดอยู่
ใจผู้กินอยู่
นะครับ เห็นใจผู้กินอยู่แต่หาบ่เอามือเฮ็ดก็จักสิเอาหยังเฮ็ดเนาะครับ แม่นบ่ครับผมก็เลยต้องเอาแบบความถนัดแต่ว่าเฮาก็ล้างมือทำความสะอาดครับ ถึงร่างกายเฮาจะดูอาจว่าบ่ดูดี แต่ว่าเฮาก็มีทำความสะอาดเกี่ยวกับมือเฮาอยู่นะครับ มาเบิ่งกันครับการหล่อ มื้อนี้มันม่วงบ่ได้เฮ็ดครับ เฮ็ดแต่มื้อวานนี่มันเหลือหลายอยู่ ผมเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็เจอเจอฝนครับผมก็เลยเก็บไว้ก่อน ครับเพราะว่าก็เลยต้องมื้อนี้เฮ็ด ที่เหลือเบิ่งนี่นะครับ มัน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 เป็นมันไอ้ มันแครอทนะครับ มันบ่แม่นสีเหลือง ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ ผมสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นะครับ ตัวนี้มันเป็นมันแครอทเนาะมื้อเช้านี่ไปซื้ออยู่ตลาด มันมีแต่มันแครอทนะครับไปวิทย์กับไปเบิ่งแล้วก็ได้แต่มันแครอทเนี่ยครับวิธีการหล่อก็หล่อธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่ว่าการหล่อนี่บางทีเฮาก็ต้องเบิ่งว่าเฮาสิหล่อน้อยๆน้อยใหญ่นะครับ แต่ตามปกติแล้วพวกผมก็ หล่อขายไอ้ แล้วแต่บางทีเวลาทอดขึ้นน่ะนะ อ่าที่ไข่มันใหญ่เฮาก็ขายสิบแปดหน่วยเช้าเนาะ
คันมันน้อยก็ซาว
ขายอันน้อยก็ใส่ลูกละบาทไปเลยนะครับ ในตลาด นะครับสูตรของผมจะเป็นจังซี่ ครับผมสูตรนี้นะครับ เวลาทอดปุ๊บบางเจ้าอาจจะกลวงเขาเรียกว่ากลวงข้างในมันมันเป็นโพรงเนาะ แต่วิธีการทอดว่าให้มันโพรงหรือว่าให้ทอดให้มันมีเนื้อหลายๆมันจะมีเทคนิคอยู่เด้ครับ ผมมาไปทอดแล้วโอ้ของเจ้าคือบ่มีเนื้อของเจ้าคือเนื้อหลายแท้ของเจ้าคือบ่กรอบของเจ้าคือเนี่ยมันมีการมันมันจะมีเทคนิคในการทอดอยู่ครับ การใส่ไฟนะครับ การวางไฟการเฮ็ดไฟเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันก็ เวลาทอดเขาทอดไฟแห้งบางคนเขาก็ทอด ปุ๊บมันไหม้ก่อนสุก บางคนบาดนี้เฮ็ดไฟตั้งไฟบ่ได้ แม่นบ่ครับทิ่มนี่ลงไปปุ๊บมันก็อมน้ำมันเด้เป็นหยังคือว่าอมน้ำมันกับไฟเฮาบ่ทันได้ฮ้อนนะครับ เข้าใจนะครับเนาะในจุดนี้บางทีเฮาต้องเฮ็ดไฟกลางๆวิธีการเฮ็ดไฟกลางๆสิฮู้จั่งใดว่าเฮ็ดไฟกลางๆอ่าเวลาทอดนี่หรือว่าไปเฮ็ดคลิป เอ่อตามที่ผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับอ่าไปเบิ่งว่าผมทอดจั่งใดให้ให้เอาลูกกลมๆที่เฮารอเนี่ยนะครับกลมๆ ให้เพื่อนๆเฮานะครับเบ็ดเอ่อเขาเรียกว่าเด็ดเนาะเด็ดออกมาจักหน่อยนึงนี่ครับแล้วก็ไปถิ่มลงน้ำมันนะครับไปถิ่มลงกระทะน้ำมันเฮาที่ทอด หั่นเฮาถิ่มลงไปปุ๊บอ่าชิ้นเล็กๆที่เฮาถิ่มลงไปให้มันฟูมาปุ๊บแสดงว่าโอเคแหละครับวิธีเฮ็ดจังไดโอเคปุ๊บ ปิดไฟเลยครับปิดไฟแก๊สเลยปิดไฟแก๊สปุ๊บเฮาก็เทตัวนี้ลงไปเลยครับผม
ไฟแช็กก็เตรียมไฟแช็กข้างๆนำเด้อ
ครับอ่าก็อย่าลืม <laughs> เตรียมไฟแช็กไว้ข้างๆนำเพราะว่าทางเทียแบบไปพ่นปุ๊บเอาไอ้
เราต้องจุดเองเด้ มันดับเลย
เอ่อเอาไข่นกกระทาลงแล้วหาไฟแช็กบ่ทันน้ำมันจมเด้ครับบัดนี้
อมมัน
เอออมน้ำมันอีกทอดบ่คืนเสียอีก
เททิ่ม
ตำเป๋เลยเป๊บเลยได้บ่นั่นบ่ครับมันสิมีเทคนิคอยู่เทคนิคผมก็บอกไว้หลายอย่างอยู่ในคลิปอยู่นะครับ การทอดมันก็เฮาพอเฮาเอาลงปุ๊บแล้วเฮาก็คนคือผมเห็นแต่เบิ่งในคลิปแม่นบ่ครับเอาไม้พายเฮาคน คนจนมันพองขึ้นน่ะนะเขาเอิ้นว่ามัน มันฟูเนาะมันอิ่มตัวมันคือมันว่ามันสุกอ้อมแล้วพอสุกอ้อมแล้วปุ๊บเฮาก็ เอ่อเปิดเปิดเอ่อเรียกว่าไฟแช็กเนาะจุดไฟแช็กแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นกลางๆแล้วก็เฮาก็คอย หมุน ไข่นกกระทาเฮาก็เหลียวเบิ่งว่าไข่นกกระทาเฮานี่มันขึ้นไปถ้าบ่คันหามันบ่ขึ้นนะครับเฮาก็เขาเรียกว่ากระแทกเนาะเฮากระแทกบ่ได้กระแทกแรงตึมๆคือตั้งเฮาตำ ข้าวโป่งพ่อแม่เขามาเฮ็ดสมัยก่อนบ่ได้ตำแรงขนาดนั้นครับ <laughs> เฮาแค่ธรรมดาตำปุ๊บเบิ่งว่าถ้ามันขึ้นแล้วปุ๊บเฮาก็ แค่หมุนธรรมดาเห็นไหมที่ผมทอดให้เบิ่งนะครับที่ผมตำหมายถึงว่าไข่นกกระทามันบ่ขึ้น ทางเที่ยมันบ่ขึ้นปุ๊บมันก็สิมีจังหวะมีช่วงของมันอยู่ว่าเป็นหยังมันคือบ่ขึ้นนะครับสิมีวิธีของเขาอยู่ ครับ บัดเฮาทอดบ่เป็นบางคนน่ะก็ได้สูตรไปก็ทอดบ่เป็นก็มีมาขอเบิ่งบางคนก็คือว่าง่ายๆผมเฮ็ดส่งนะบางคนก็จะมาเอาแบบเป็นก้อนจังซี่ไปนะครับเป็นก้อนจังซี่ผมก็ส่งให้เขาเจ้าแถวบ้านนะ อันนี้ก้อนละร้อยบาทนะครับผมเฮ็ดผสมเรียบร้อยก้อนละบาทก้อนละร้อยบาทแค่แค่ว่าไปรอขายอย่างเดียวนะครับโอ้ยเด็กสิ่งซะแม่นหลาย เอ้ยหลายนะวัยรุ่นแถวบ้านผมครับหลายแฮง อ่าผมเฮ็ดไว้แล้วเป็นก้อนก้อนนี่ผมขายร้อยบาทนะครับก้อนหนึ่งนี่ก็คือเฮ็ดแป้งหนึ่งกิโลผสมให้เรียบร้อย คือพี่น้องเฮาหรือว่าเอ่อ เอฟ ซี ผมนี่มีหน้าที่ก็คือไปลอยก้อนกลมๆเนี่ย
ไปรอจังซี่
ลองสิครับนี่แหละเอ่อที่คือคือไอ้แม่บ้านมันบอกนะครับ ลอยได้แล้วปุ๊บเฮาก็ทอดเลย มาเบิ่งเทคนิคในการทอดของผมเบิ่งในคลิปผมหน่อยหนึงก็ทอดได้เลยร้อยบาทนะครับร้อยบาทแต่ว่าเวลาไปทอดขาย ครับผมก็ซื้อลองไปขายว่าเฮ็ดได้คือผมบ่คือไอ้วิทย์เฮ็ดบ่ครับผมผมก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเขาก็เฮ็ดได้ครับผม
เขามาซื้อ
เขาเขามาซื้อครับเขามาซื้อผมเขาขายแถวอำเภอผมนี่แหละแต่ว่ามันคนละคนละตำบลเนาะก็บ่ได้ว่ากันก็บ่เป็นหยังผมบ่ได้ส่งให้มั่วซั่วนะครับบ่แม่นว่าเจ้านี้ผมส่งให้เจ้านี้ขายอยู่บ้านนี้บ้านเดียวกันผมสิบ่ให้ขายนะครับจึงสิสิบ่ให้ขายตามกันชนกันเพราะว่ามันเจ้าเดียวกันผมก็ต้องให้แยกบ้าน เจ้าอยู่บ้านนี้เจ้าก็ต้องขายอยู่บ้านนี้เจ้าจะข้ามตำบลเข้ามานะครับผมสิสูตรจังซี่นะครับทีมงานของผมผมจะขายกันจังซี่ตามเพจผมแม่นตามเพจผมก็ลงไว้จังซั่นตามเพจส่วนมากอ่าที่ผมบ่ได้ส่งเพราะว่า
สั่นขายกันหมด
นี่นะครับมันอยู่โควิดผมก็เลยบ่ได้ส่งให้เพิ่นบางเที่ยเพิ่นอยู่ภาคใต้เพิ่นเพิ่นอยากให้ผมส่งแบบนี้ไป นะครับมันก็ผสมแล้วนะครับว่าง่ายๆครับมันก็บูดนะครับถ้าเป็นผงนี่ผมส่งให้อยู่ถ้าเป็นผงนี่ผมส่งเอ่อส่งแปดสิบบาทนะครับเป็นผงแปดสิบบาทที่ผมเห็นในเบื้องในคลิปนั่นล่ะแปดสิบบาท นะครับเฮ็ดส่งให้แปดสิบบาทเพิ่นก็ส่งอยู่ผมก็ส่งเรื่อยอยู่ถ้าช่วงนี้มันอยู่โควิดตั้งเที่ยก็โอ้ก็ช้าแฮง บางเที่ยบ้านเฮาเนาะครับ
ขนส่งค่ะ
ขนส่งมันช้าผู้เพิ่นโทรมาก็ว่านานฮอดคือบ่ส่งให้ตัวให้บ่แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับสินค้าของผมมันราคาถูกส่งแค่ร้อยบาทจังซี่ก็บางคนก็เอาอันเดียวอยากเก็บเงินปลายทางจังซี่นะครับมันก็บ่ไหวเนาะเก็บเงินปลายทางเพราะว่าค่าใช้จ่ายผมมันก็มีบางคนก็บ่ไว้ใจครับผมบ่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับ เอ่อบางทีก็โอนเงินก็ย้านเขาเจ้าตั๋วเพิ่นว่าแต่ผมนี่บ่ตั๋วดอกครับแต่ว่าที่นี่ การขนส่งมันยากผมก็เลยแบบว่าผมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาไปเฮ็ดกินเอาซะนะครับไปเฮ็ดค้าไปเฮ็ดขายเอาซะซอยกันดูแลกันลองเบิ่งนะครับลองเฮ็ดกันเบิ่งผมก็เฮ็ดไปแล้วบ่ได้หังบ่ได้มีบ่ได้ร่ำได้รวยบ่ได้เก่งแต่ว่าทำมาหากินพอได้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินนำกันนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะผมว่าซอยกันนะครับ ผมก็เว้าจังซี่ล่ะ เอ่อ ทุกเที่ยผมก็อยากเว้าอยู่เว้าให้ฟังพี่น้องมาฟังว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใดนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับผมสิมาเว้าเรื่องการรอนี่ล่ะรอให้เบิ่งนี่ล่ะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันที่ตลาดนะครับจังได๋ครับไปพ้อกันที่ตลาดครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่องไอวิท ยูทูบ นะครับสิขอลาเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนี่ตลาดบักดองนะครับผมสิไปขายผมสิไปขายให้เบิ่งหน้าร้านผมนะครับเพื่อเป็นขายไปซื้อกันจังไดครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับช่องไอวิท ยูทูบ ยูทูบ นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปเจอกันตลาดเด้อ